มา เมนูเที่ยงวันนี้ ส้มตำ
เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิล
เมี่ยงปลานี้
ชืบ
อือหือ
พวกข่อยว่าเจ้าก็จะสั่งปลาข่อยก็กินได้ข่อยปิ้งหมู
อืมอย่าเบ็นเรากินเลยของเราบ่จักครับปู
มีปูด้วย
เอา เขิน
ดูนะ
แซ่บอยู่บ่กระปู
แซ่บ
พอเข่งกินกับปูยังยังบ่กินบ่
แซ่บมาก
โอเคครับ
ว่าสิจำมันคือนี่โอ้มือมือมือจะมือกินปลาหมึกแข็งนั่นบ่รู้
ไปล้างมือก่อนไปล้างมือมากินข้าวก่อนโอ้คำใหญ่ขนาดนี่เอาเอาเมียงซ้อนจะค่ำใช้วิธีการกินนะครับกินมีหยังประกอบแหน่เฮ็ดได้บาดนี้อ่าอือหือเอ้าเขากินบ่ได้เบิดติแม่
ว่าสิจำกระดองนะ
<laughs> คำบักใหญ่นึง
มึงทำไงโบ
โอเคครับโอเค
รอบสอง
เอา อืมเรียบร้อยโอเคครับ <coughs> ห่วยมันเป็นโควิดเหรอวะนี่ฮะ
อืม
เรื่องว่าไอ้ใส่บ่ได้
<coughs> ไปล้างมือก่อน